ตายเกิดขึ้นกับเราได้ทุกคนดังนั้นเราต้องไม่ประมาทคนที่ตายบนท้องถนนคนที่ตายอยู่ตกเครื่องบินตายบ้างจมน้ำตายบ้างถูกฆ่าบ้างฆ่าตัวตายบ้างคนที่ตายตายกันอยู่เนี่ยบางทีเขาไม่ได้คิดหรอกว่าเขาจะตายวันนั้นวันนี้ใช่ไหมเรารู้ไหมว่าเราจะตายเมื่อไหร่ไม่รู้เลยใช่ไหมบางคนเนี่ยหมอบอกอีกสามเดือนตายอยู่มาเป็นปีก็มี มันไม่แน่เลยอ,อน,นิจจังไม่แน่นอนดังนั้นเราไม่รู้ว่าความตายจะพลากเราเมื่อไหร <c> ่ <oughs> จึงต้องไม่ประมาทถ้าเกิดพรุ่งนี้จะตายจะทำอะไร <c oughs> พระพุทธเจ้าเคยถามกษัตริย์นะถ้าพรุ่งนี้ท่านจะตายท่านจะทำอะไร <c oughs> เออเนี่ยนะกษัตริย์บอกว่าพยายามคิดเรื่องกุศล <c oughs> เออนี่ยยมลองนึกง่ายๆถ้าพรุ่งนี้ยมตายทำยังไงเนี หรืออะไรที่เรายังไม่ได้ทําบ้างเราคงรีบทําโน่นทํานีท่ทําอะไรต่ออะไรใช่ไหมถ้าเรารู้จริงๆว่าพรุ่งนี้เราตายต้องฝึกฝึกจิตให้จิตตั้งอยู่ในกุศลเพื่อเตรียมตัวรับสภาพอ่ะไอ้เอาละพรุ่งนี้เราตายเราจะวางจิตอย่างนี้แหละเห็น,นี้พระเจ้าให้วางจิตยังไงตอนตายอไปดูพระสูตรนี้ว่าพระองค์บอกว่า พวกเธอทั้งหลายจงเป็นผู้มีสติมีสัมปะชัญญะรอคอยการทำกาละนี้เป็นอนุสาสนีของเราสำหรับพวกเธอทั้งหลายเห็นนะพระศาสดาให้เราเนี่ยเป็นผู้มีสติมีสัมปชัญญะรอคอยการตายอย่าวันไหวกับความตายต้องกล้าเผชิญมันทุกคนต้องเจอแน่ แต่เจอเวลาเจอแล้วเนี่ยเราจะสู้มันยังไงเราจะวางจิตยังไงไม่รู้ว่าเราจะนอนติดเตียงตายหรืออุบัติเหตุตายหรืออะไรตายเลือกรูปแบบการตายไม่ได้นะดังนั้น,นทุกคนต้องมีความพร้อมวันนี้เรามาบอกความพร้อมเพื่อต่อสู้กับความตายซึ่งเป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคทรงตรัสสอนโดยตรง พระองค์บอกเลยว่าถ้าธรรมชาติสามอย่างไม่มีอยู่ในโลกไม่มีความจำเป็นที่ตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธ,ธะจะต้องบังเกิดขึ้นมาในโลกธรรมชาติสามอย่างคือไรคือความเกิดความแก่ความตายชาติชรามรณะศาสดาของเราให้ทราบไว้เกิดมาตรัสลู้เพื่อแก้ปัญหาตรงนี้เกิด แก่ตายจะแก้อย่างไร <c oughs> เหมือนนั้นการที่พวกเราทั้งหลายมานับถือพุทธศาสนาก็เพื่อประโยชน์ตรงนี้อย่ามัวไปติดพิธีกรรมอะไรอยู่เ,เร่งรีบทำความเข้าใจในเนื้อธรรมให้ได้พระองค์จึงบอกว่าการรู้อริยสัจสี่เป็นเรื่องจำเป็นเร่งด่วนของชีวิตอันดับแรกของชีวิตที่เกิดมา พุทธวจนะคำที่ออกจากปากพระศาสดาโดยตรงต้องได้เสพครบต้องได้ฟังต้องได้อา่านซึ่งพระศาสดาบอกไปว่าสัตว์ที่เวียนไหยในสังสารวัฏเนี่ยโอกาสจะได้เสพครบคำพระศาสดามีเพียงแค่เศษดินปลายเล็บยากมากถ้าเราไปเกิดเป็นสัตว์นรกก็ไม่ได้เป็นเดรัจฉานเป็นเปรตวิสัยก็ไม่ได้เสพครบ เป็นเทวดาที่มีอายุยืนยาวมากก็ไม่ได้เสพครบต้องเกิดในมนุษย์และต้องเกิดทันพระพุทธเจ้าหรือธรรมวินัยที่ยังดำรงอยู่ด้วยดังนั้นก็ให้เรารักษาจิตอยู่ในเรื่องอะไรในอารมณ์ที่เป็นกุศลให้มากดังนั้นเวลาจิตเราคิดอกุศลพระพุทธเจ้าให้ทำยังไงร,รีบทิ้งรีบละพอเวลาจิตเราอยู่ในอกุศลยโยมพุทธเจ้าบอกปัดออกละนันทิ นันที่แปลว่าความเพลินจิตไปตั้งอกุศลปุ๊บรีบทิ้งเลยปัดปันอกอย่าปล่อยให้มันตั้งอยู่นานตั้งอยู่นานมันยิ่งเจริญงอกงามไพยบูร์นะพอเจริญงอกงามไพบูร์เราก็ติดนิสัยไงติดนิสัยในการเสพคบอกุศลนั้นให้ฝังอยู่ในใจเราเกิดเป็นอนุสัยเป็นอาสวะขึ้นมานอนเนื่องในใจเราอย่างเงี้ยพระองค์ทรงอุปมาอย่างนี้ว่า เวลาเรากำลังคิดอกุศลให้นึกเสมือนว่าไฟกำลังลุกไหม้โพรงเสื้อผ้าเราอยู่หรือไฟกำลังลุกไหม้ผมบนศีรษะหรือหนังศีรษะเราเป็นยังไงอยู่ได้ไหมใครลองเอาไฟแช็คไปลนเสื้อผ้าของอีกคนหนึ่งสินะอยู่ได้ไหมไม่ได้นะรีบดับไหมรีบดับดังนั้นเวลาไฟไหม้โพรงเสื้อผ้าเราเนี่ย พระองค์บอกว่าเธอต้องใช้อะไรฉันทะความพอใจวายามะคือความเพียรอุสาหะคือความพยายามอุโสรหีความเพียรอย่างแรงกล้าอัปปติวานีความเพียรอย่างไม่ถอยกลับเห็นไ,ไหมสติสัมปชัญญะอย่างแรงกล้าเพื่อที่จะดับไฟนั้นเสียโดยด่วนจริงไหมไม่มีการหยุดความเพียรในการดับไฟเลยจริงไหมโอ้ยยมจะตบกันใหญ่เลยใช่ไหมช่วยกันดับไฟนี่แหละ เพราะมปงั้นโยมตายแน่นอนดังนั้นอกุศลเกิดขึ้นพบที่เป็นอบายนารกกำเนดใสารเปลววิสัยกําลังเกิดขึ้นกับเราแล้วนะอ่าพระพุทธเจ้ามีมหากรรมวิพังยานในการจําแนกกรรมอย่างละเอียดรู้ว่าผืนนานไหนจะยังสัตว์ให้ได้อัตภาพอะไรต่อไปองก็บอกแล้วเนี่ยอกุศลกรรมบท10ิเป็นเหตุให้นรกกาหนดใสารเปลววิสัยปรากฏ ดังนั้นถ้าเราคิดอารมณ์สิบแบบเนี่ยนรกกําลังเกิดขึ้นกับเราทุกขติสามแบบกําลังเกิดขึ้นกับเราต้องรีบละนันทิละความเพลินในลมนั้นให้ไวที่สุดพระองค์จึงบอกเธอต้องใช้ฉันทะวายามะอุตสาหะอุสลหีอปติวานีสติสัมปชัญญะอย่างแรงกล้าเพื่อที่จะดับอกุศลน,นั้นเสียโดยด่วนจริงไหมนั่นน่ะ